สวัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ในเมนูงานซ่อมของฉันนะครับ ก็วิธีการใช้งานในเมนูนี้นะครับ เราจะเห็นเป็น 2 แท็บนะครับ ก็เป็น New Task งานใหม่นะครับ On Process Task คืองานที่ยังไม่เสร็จ ในหน้านี้นะครับสามารถดูและทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกคนที่ จะเห็นอันนี้ก็คือคนที่มีสิทธิ์ทำงานซ่อมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีงานถูกจ่ายมาที่ตัวเองกี่งานนะครับ แต่ละงานเนี่ยมันคืองานอะไรบ้างนะครับ คือเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็ยี่ห้อรุ่นอะไร อาการเสียเป็นยังไงนะครับ กดดูรูปภาพได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าใครเป็นคนแจ้งวันเวลาที่แจ้งนะครับ สถานที่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรับทราบกับปุ่ม Start หรือเริ่มซ่อมนะครับสองปุ่มนี้ต่างกันยังไง ปุ่ม Start นะครับ ก็จะเป็นการซ่อมเลยนะครับ ก็หมายถึงว่า คนซ่อมเนี้ยอยู่หน้างานแล้ว เราก็กำลังจะทำงานซ่อมก็กด Start ได้เลยนะครับ ระบบก็จะจับเวลางานซ่อม แต่ในกรณีที่เราได้งานมาแล้ว แล้วเรายังไม่พร้อมที่จะซ่อม เราอาจจะติดงานงานอื่นอยู่นะครับ ก็ให้กดรับทราบ มันก็ระบบจะส่ง noti นะครับ ไปหาผู้แจ้งซ่อมนะครับ ว่าช่างเนี่ยได้รับทราบว่ามีงานซ่อมงานนี้แล้วนะ แต่ว่าระยะเวลาในการซ่อมจะยังไม่ถูกนับนะครับ ปุ่มรับทราบก็สามารถกดได้1ทีนะครับ จะกดซ้ำไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เราอยู่หน้างานแล้ว พร้อมที่จะซ่อมนะครับ เราก็กดปุ่ม Start หรือเริ่มซ่อม งานนะครับ ก็จะถูกย้ายไปที่ On Process Task หรืองานที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็กดมาดูได้ ในหน้านี้นะครับ ก็เราดูได้รูปนะฮะรูปเครื่องจักรนะครับ แล้วก็รูปที่ผู้แจ้งซ่อมแจ้งมานะครับ ก็จะเห็นอาการเสีย ตอนที่ช่างเข้าไปเนี่ยก็ดูได้ว่าเครื่องตัวนี้มันทำงานหรือหยุดทำงานนะครับ ก็สามารถเลือกได้ ลายผลิตหยุดหรือไม่หยุดนะครับ เสร็จวันที่ ช่างสามารถกำหนดวันที่คาดว่าจะเสร็จได้ว่างานงานนี้จะเสร็จประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับ รูปภาพนะครับ ก็สามารถกดดูได้ วิดีโอถ้ามีการแนบมาก็สามารถดูได้นะครับ คู่มือนะครับ เบิกอะไหล่เนื้อบนเว็บไซต์จะไม่สามารถเบิกอะไหล่ได้นะครับ ถ้าจะเบิกอะไหล่ต้องไปทำบนแอปพลิเคชันนะครับ ติดแท็ก อันนี้ก็จะเป็นการระบุว่าตอนนี้งานนี้มันอยู่ในสถานะไหนนะครับ ก็สามารถเลือกแท็กได้ โดยแท็กพวกนี้ครับสามารถเซตได้ในเมนูตั้งค่า สมมุติผมกดว่า รออะไหล่นะครับ มันก็จะมีแท็กรออะไหล่ขึ้นตรงนี้นะครับ แชทเราสามารถพิมพ์แชทคุยกับผู้แจ้งซ่อมได้หรือหัวหน้านะครับ คนมอบหมายงานซ่อมได้ แล้วก็ในกรณีที่ทำงานซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ต้องการจะปิดงานก็กดปิดงานตรงนี้ ก็จะมีรายละเอียดที่ต้องใส่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพหลังซ่อมนะครับ เราก็กดอัปโหลดรูปภาพ เราก็เลือกรูปภาพนะครับ อันต่อมาจะเป็นรหัสเสียนะครับ failure code นะครับ เราก็เลือกว่า job เนี้ยมันเสียด้วยสาเหตุไหนนะครับ เสื่อมสภาพคนอายุการใช้งาน repair code เราซ่อมด้วยวิธีไหนนะครับ เราก็เรียกมานะครับ root cause solution นะครับสาเหตุของปัญหาวิธีการแก้ไข อันนี้จะเป็นการพิมพ์อธิบายนะครับ เป็น free text นะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะดึง user ที่เราล็อกอินมาอยู่แล้วนะครับ ค่าอะไหล่ค่าแรงในกรณีที่มีการซื้ออะไหล่เพิ่มเติมหน้างานนะครับ ไม่ได้เบิกจากสต็อก เราก็สามารถใส่ค่าอะไหล่ได้ ค่าแรงก็ถ้ามีก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่า2ช่องนี้ระบบไม่ได้บังคับ แล้วระบบก็จะสรุปเวลาที่ใช้ให้นะครับ ตั้งแต่กดเริ่มซ่อมจนถึงกดปิดงาน เราก็สามารถใส่ลายเซ็นได้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดบันทึกก็จะเป็นการปิดงานซ่อมเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูนะครับ งานซ่อมของฉันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ